รู้หรือไม่ เครื่องบินขับไล่คือกำลังหลักของกองทัพอากาศทั่วโลก ทั้งความเร็ว เทคโนโลยี และพลังทำลาย วันนี้เราจะพาคุณไปดู 10 อันดับเครื่องบินขับไล่ที่ดีที่สุดในโลก ปีล่าสุดไล่จากอันดับ 10 ไปอันดับ 1 พร้อมอธิบายสั้นๆ เข้าใจง่ายภายในคลิปนี้ ไปดูกันเลย 10 อันดับเครื่องบินขับไล่ที่ดีที่สุดในโลก อันดับที่ 10 Dassault Rafale ฝรั่งเศส ผลิตโดย Dassault Aviation จุดเด่นเครื่องบินขับไล่ multirole รองรับทุกภารกิจ ทั้งโจมตี อากาศสู่อากาศ และลาดตระเวน เทคโนโลยี เรดาร์ AESA ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์สเปกตรา ใช้งานในฝรั่งเศส อินเดีย กาตาร์ ข้อดี ปราดเปรียว ตอบสนองเร็ว แม้ไม่ใช่stealth แท้ แต่รอดพ้นเรดาร์ได้ดี อันดับที่ 9 Eurofighter Typhoon ยุโรป พัฒนาร่วมโดยเยอรมนี อังกฤษ อิตาลี สเปน จุดเด่นความเร็วสูง Mach 2บวก และความสามารถหลบหลีกสูง ระบบอาวุธ สามารถติดขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะกลางไกลได้หลากหลาย ใช้งานในอังกฤษ เยอรมนี ซาอุดีอาระเบีย จุดแข็ง โดดเด่นด้านอากาศสู่อากาศ ปรับตัวได้ดีในภารกิจหลากหลาย อันดับที่ 8 ซูโคยซู 35 เฟรอน รัสเซีย ผู้ผลิตซูโคย จุดเด่นขับเคลื่อนด้วยแรงขับเวกเตอร์ 3 มิติ คล่องตัวสูง ความเร็วมากกว่า Mach 2 เรดาร์ Iris E ตรวจจับได้ไกลถึง 400 กิโลเมตร ใช้งานในรัสเซีย จีน อียิปต์ ข้อดี ความสามารถในการต่อสู้อากาศสู่อากาศระดับสูง แม้ไม่ใช่stealth อันดับที่ 7 F-15EX Eagle II สหรัฐอเมริกา ผู้ผลิตคือ Boeing พัฒนาจาก F-15 เดิม เพิ่มขีดความสามารถสูงสุดในตระกูล F-15 รองรับขีปนาวุธถึง 22 ลูกในหนึ่งภารกิจ เรดาร์ AESA ระบบอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัย จุดเด่น ตอบสนองภารกิจหนักได้ดี ไม่มีเครื่องบิน stealth ก็ยังทำงานได้ยอดเยี่ยม อันดับที่ 6 เฉิงดู 20G 20 Mighty Dragon จีน ชื่อเล่น Mighty Dragon เครื่องบินขับไล่ stealth รุ่นแรกของจีน ออกแบบเพื่อเทียบชั้น F-22 และ F-35 ความสามารถหลบหลีกเรดาร์ บรรทุกอาวุธในช่องภายใน ข้อดี ความล้ำด้าน stealth ความเร็วสูง ระยะปฏิบัติการไกล ข้อเสียยังมีคำถามเรื่องเครื่องยนต์และระบบควบคุม ที่ยังสู้ตะวันตกไม่ได้ อันดับที่ 5 F-18E F Super Hornet สหรัฐอเมริกา ผู้ผลิตคือ Boeing ประจำการกับกองทัพเรือสหรัฐ จุดเด่น มัลติฟังก์ชัน ทั้งรุกและรับ ติดตั้งบนเรือบรรทุกเครื่องบินได้ มีระบบป้องกันตัวเองล้ำหน้า และความน่าเชื่อถือสูง ข้อดี ประสบการณ์รบมาก ต้นทุนการดูแลต่ำ ใช้งานจริงอย่างต่อเนื่อง อันดับที่ 4 Saab JS 39 Gripen E สวีเดน ผู้ผลิตคือ Saab จุดเด่น ค่าดูแลต่ำที่สุดในกลุ่มเครื่องบินล้ำสมัย ใช้เทคโนโลยีเรดาร์ AESA และอาวุธยุโรป คล่องตัวสูง ใช้งานง่าย สนับสนุนข้อมูลแบบเรียลไทม์ ใช้งานในสวีเดน บราซิล ไทย เหมาะสำหรับประเทศที่ต้องการเทคโนโลยีล้ำ แต่ประหยัด อันดับที่ 3 ซูโคยซู 57 เฟลอน รัสเซีย เครื่องบินสเตลรุ่น DBA 5 ของรัสเซีย จุดเด่นเคลื่อนไหวได้คล่องแคล้ว ใช้ระบบอาวุธขั้นสูง ระบบ AI และเรดาร์ตรวจจับได้หลายทิศทาง ข้อเสีย จำนวนการผลิตน้อย ยังอยู่ในระหว่างการพัฒนาเต็มรูปแบบ แต่ถือเป็นขุมพลังที่น่าจับตามอง อันดับที่ 2 F-35 Lightning II สหรัฐอเมริกา พัฒนาโดย Lockheed Martin จุดเด่น สเตลสูงสุด ระบบการเชื่อมต่อข้อมูลสมบูรณ์แบบ 3 รุ่น F-35A กองทัพอากาศ F-35B ขึ้นลงแนวเคียง F-35C สำหรับเรือบรรทุกเครื่องบิน ใช้งานในสหรัฐ ญี่ปุ่น อิสราเอล อังกฤษ เป็นต้น เป็นที่นิยมมากที่สุดในยุคนี้ เพราะความสมดุลในทุกด้าน อันดับที่ 1 F-22 Raptor สหรัฐอเมริกา ถือเป็นเครื่องบินขับไล่ที่ดีที่สุดในโลก สเตลแท้ความเร็วสูงถึงมาค 2.25 ความคล่องตัวเยี่ยม บินในระดับสูงสุดของศึกอากาศสู่อากาศ ระบบเรดาร์ล่องหน ตรวจจับศัตรูก่อน สหรัฐอเมริกาไม่อนุญาตให้ส่งออก ข้อเสียเพียงหนึ่งเดียว คือราคาสูงมาก และจำนวนผลิตน้อย ทั้งหมดนี้คือ 10 อันดับเครื่องบินขับไล่ที่ดีที่สุดในโลก คุณชอบลำไหนมากที่สุด หรือคิดว่าควรมีลำไหนติดอันดับอีกบ้าง คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดสาระน่ารู้ดีๆ แบบนี้จากช่องสาระดี แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ